สวัสดีค่ะ วันนี้ทิพพามาดูที่นาสวยๆนะคะ อยู่ในเขตตำบลอบทมอำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทองนะคะ ตอนนี้ทิพยืนอยู่หน้าแปลงที่ดินแล้วนะคะ หน้าแปลงที่เป็นถนนคอนกรีตนะคะ ลงมาจากถนนเส้นหลัก สามสามเจ็ดสาม โดยประมาณ ห้าร้อย เมตรนะคะ ถึงหน้าแปลงนะคะ อันนี้เรามาถึงหน้าแปลงที่หน้าแปลงที่เราเริ่มจากมุมสังกะสีของเพื่อนบ้านนะคะ เรื่อยไปจนสุด ตรงต้นมะพร้าวนี่นะคะ หน้ากว้างโดยประมาณ หกสิบ เมตร แล้วก็ลึกลงไปถึงทิว ต้นมะพร้าวท้ายสุดนะคะ ที่ดินบางส่วนถูกถมไว้นะคะ สามารถทำโคกหนองนาทำบ้านพักผ่อนได้นะคะ เนื้อที่ทั้งหมด สามไร่สามงานหกตารางวานะคะ เราขายไร่ละ ห้าแสนนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง หก หก สาม แปด ได้นะคะ ทิปสามารถแอดไลน์สอบถามรายละเอียดได้นะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่เปี่ยวไฟฟ้าประปาอยู่หน้าที่นะคะ แล้วก็มีบ่อบาดาลด้วย หนึ่งจุดนะคะ สามารถใช้ทำการเกษตรได้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นที่นานะคะ โฉนด ด้านหน้าหันไปทางด้านทิศตะวันออกนะคะ เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวไปนะคะ หน้าที่กว้างโดยประมาณ หกสิบ เมตร และลึกลงไปประมาณ ร้อยกว่าเมตรนะคะ เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ โฉนดพร้อมโอนนะคะ ไม่ติดภาระใดๆทั้งสิ้นนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการหาที่ปลูกบ้านพักผ่อนทำการเกษตรแปลงเล็กๆนะคะ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากตัวอำเภอสามโก้โดยประมาณ สามกิโลนะคะ ถึงหน้าแปลงใกล้วัดใกล้โรงเรียนนะคะ แล้วลงจากถนนทางหลวงแผ่นดิน สามสามเจ็ดสาม โดยประมาณ ห้าร้อย เมตรนะคะ เอ่อ เดินทางสะดวกนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจ ก็นัดดูได้ทุกวันนะคะ เหมาะสำหรับเป็นที่ทำการเกษตรปลูกบ้านพักผ่อนนะคะ อยู่ในเขตตำบลอบทมอำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทองนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจที่จะหาที่ดินทำการเกษตรแปลงเล็กๆนะคะสำหรับแปลงนี้เนื้อที่สามไร่สามงานหกตารางวานะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถแบ่งได้นะคะ เจ้าของยินดีแบ่งนะคะ ฟรีค่าโอนค่ารางวัดนะคะ โทรนัดดูที่ โทรนัดติดต่อ ขอคุยเจรจา นัดดูที่ได้ตลอดนะคะ ติดต่อมาเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง หก หก สาม แปด ทิปนะคะ แอดไลน์สอบถามรายละเอียดได้ทุกวันนะคะ ค่ะ ทิปขอฝากติดตามช่อง รุ่งทิพย์ บุญธรรม บ้านและที่ดินไว้ให้กดติดตาม กดแชร์ ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ สวัสดีค่ะ